คราวนี้เมื่อกี้หมอหนึ่งพูดเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารไปแล้วเนาะนะว่าเอามาประยุกต์ใช้ยังไงบ้างกับคำถามที่หลายๆคนถามมานะครับมันก็จะมี step ที่สองของการลดน้ำหนักอ่ะมาดู step ที่สองคือเรื่องของการทำ ไอ เอฟ บางคนเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ เยอะมากคุณหมอคะทำ ไอ เอฟ ทำไมไม่ผอมคะผมตอบตรงนี้เลยนะทำ ไอ เอฟ ไม่ผอมเพราะคุณปรับสารอาหารในข้อหนึ่งไม่ดีถ้าคุณปรับสารอาหารในข้อหนึ่งดีคืองดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและขนมที่มีน้ำตาลลดปริมาณแป้งลงได้ไม่กินแป้งซ้ำซ้อนกินโปรตีนจนอิ่มร่างกายมีโปรตีนเพียงพอที่จะเอาไปสร้างกล้ามเนื้อคุณทำแค่นี้นะคุณยังไม่ทำ ไอ เอฟ เลยนะผอมแล้วเพราะอะไรเพราะ ไอ เอฟ ไม่ใช่การลดน้ำหนักแต่เป็นการจัดเวลาการทานเฉยๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักคุณอาจจะเริ่มจากการทำ ไอ เอฟ แค่ สิบสองทับสิบสอง ก็ได้หมอหนึ่งก็ให้นักเรียนหมอหนึ่งเริ่มแค่นี้เองบางคนไม่เคยรู้เลยว่า สิบสองทับสิบสอง คืออะไรอ่ะมาฟังตรงนี้ก่อนนะครับ ปกติแล้วในหนึ่งวันมันจะมียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมนะครับเราจะแบ่งเป็นช่วงที่เรากินกับช่วงที่เราหยุดกินนะครับช่วงที่เรากินบางคนเนี่ยนะตื่นมาตั้งแต่เช้านะแปดโมงกินเที่ยงกินสี่โมงเย็นกินสองทุ่มกินเที่ยงคืนก็ยังกินก่อนนอนขอนมสักแก้วก็ยังดีช่วงเวลาที่หยุดกินมีแค่เที่ยงคืนตอนที่นอนจนถึงแปดโมงเช้าเพราะอะไรตอนนั้นหลับอยู่คงกินไม่ได้ถูกไหมไอ้ช่วงที่คุณหยุดกินนั่นแหละร่างกายจะไม่ได้พลังงานจากสิ่งที่กินภายนอกก็เลยต้องไปเอาพลังงานที่อยู่ภายในมาใช้ซึ่งมันก็คือพลังงานจากไขมันนะครับแต่แปดชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาค้นพบว่ามันไม่เพียงพอต่อการที่คุณจะผอมได้เขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากลดน้ำหนักนะให้ทำ ไอ เอฟ นะแล้วมีช่วงกินเนี่ยสิบสองชั่วโมงช่วงอดสิบสองชั่วโมงนะเป็นการเริ่มต้นนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมติวันนี้หมอหนึ่งหยุดกินตอนสองทุ่มนับไปสิบสองชั่วโมงหมอหนึ่งจะไปเริ่มกินอีกทีหนึ่งตอนกี่โมงครับแปดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้นหรืออาจจะเลทไปหน่อยก็ได้ถ้าเลทไปจนถึงเที่ยงกลายเป็นหยุดกินตอนสองทุ่มไปกินอีกทีตอนเที่ยงวันอีกวันนึงกลายเป็นสิบหกชั่วโมงนะครับหยุดกินสิบหกชั่วโมงอันเนี้ยเราเลยเรียกว่า ไอ เอฟ สิบหกทับแปด โอเคไหมนะครับตัวเลขข้างหน้าคือช่วงเวลาการอดตัวเลขข้างหลังคือช่วงเวลาการกินเผื่อบางคนหลายๆคนไม่เคยฟังมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้ไขมันได้ดีต้องมีช่วงเวลาของการอดนานกว่าสิบสองชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะนั้นใครที่เคยได้ยิน ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ก็เลยบอกว่าอ๋อแบบนี้มันผอมเพราะว่ามีช่วงเวลาของการอดนานกว่าสิบสองชั่วโมงขึ้นไปแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยโหแบบนี้แสดงว่าคุณหมอคะ ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่ง ต้องดีกว่าใช่ไหมคะยี่สิบสามทับหนึ่ง คืออะไรอ่ะทุกคนลองตอบพร้อมกันอดยี่สิบสามชั่วโมงกินหนึ่งชั่วโมงมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคุณกินวันละหนึ่งมื้อ คนส่วนใหญ่กินวันละหนึ่งมื้อเนี่ยจะผอมช่วงแรกๆแต่ทำไปสักแป๊บหนึ่งน้ำหนักจะนิ่งแล้วไม่ผอมต่อด้วยเหตุผลคือการที่คุณกินวันละหนึ่งมื้อมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารไม่พอโดยเฉพาะโปรตีนเห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งกำลังจะสอนสิ่งที่ทำให้คุณลดน้ำหนักได้ง่ายที่สุดโดยที่ไม่เบียดเบียนการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าคุณลดน้ำหนักแล้วคุณรู้สึกว่ามันทำยากมันต้องฝืนนั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง นักเรียนหมอหนึ่งแต่ละคนเขาใช้ชีวิตปกติ สิบหกทับแปด ก็ผอมแล้วถ้าสารอาหารถูกต้อง เห็นภาพเนาะ บางคนเริ่ม สิบสองทับสิบสอง แทบยังไม่ได้ทำ ไอ เอฟ เลยแต่สารอาหารถูกต้องก็ผอมได้ในเวลาสั้นๆนะครับเนาะคราวนี้มาเข้าคำถามดีกว่า คนนี้ถามว่ากินอาหารไม่เป็นเวลามีผลต่อการลดน้ำหนักไหมนะครับเนี่ยคนนี้เขาถามว่าคุณหมอคะมีวิธีแนะนำสำหรับคนที่ทำงานเข้ากะไหม ใครที่ทำงานแล้วไม่เป็นเวลาหรือกินไม่ตรงเวลากันเลยในแต่ละวันเพราะงานยุ่งมากฟังให้ดีๆนะครับนะ เพราะกินนอนไม่เป็นเวลาเลยค่ะ พยายามหลายครั้งแล้วครั้งล่าสุดน้ำหนักค้างเลยถอดใจเลยหยุดทำมา สองสาม เดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมามีกำลังใจนะหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังนะครับ หากคุณกินอาหารไม่เป็นเวลาจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือใช้ชีวิตปกตินะ แต่ งานยุ่ง ใช้ชีวิตปกติแต่งานยุ่ง หมายความว่าอะไร ตื่นเช้าทำงานเสร็จปั๊บเย็นกลับบ้านนอนตอนกลางคืน อันนี้คือคนที่ใช้ชีวิตปกติแต่งานยุ่ง แบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะ ลดง่ายมากๆ แม้จะกินข้าวบางวันแปดโมง บางวันสิบโมง บางวันเที่ยง บางวันเก้าโมงนะครับทำไมวันหนึ่งถึงบอกว่าง่ายมากๆ อย่างนี้มันก็นับเวลา ไอ เอฟ ไม่ได้สิคะคุณหมอ การที่คุณทำ ไอ เอฟ ไม่จำเป็นต้องกินเวลาเดิมนะครับ ถ้าไม่กินเวลาเดิมแล้วจะนับ ไอ เอฟ ยังไงล่ะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่เท่าทับเท่าไหร่ ไม่ต้องนับ แต่ให้สนใจช่วงเวลาของการหยุดทานเป็นหลักนะครับ เช่นหมอหนึ่งบอกว่าวันเนี้ยนะครับหมอหนึ่งเนี่ยหยุดกินตอนสองทุ่ม แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยหมอหนึ่งงานยุ่งมากช่วงเช้าหมอหนึ่งก็กินแต่กาแฟดำไป แล้วตรวจคนไข้ให้เสร็จก่อนแล้วเพิ่งไปกินอีกทีตอนเที่ยง แบบเนี้ยกลายเป็น ไอ เอฟ สิบหกทับแปด แต่หมอหนึ่งจะไม่นับนะ หมอหนึ่งแค่อยากรู้ว่าหมอหนึ่งอดกี่ชั่วโมง อ๋อ อด สิบหก ชั่วโมง แสดงว่าเป็นอะไร แสดงว่าโอเค เผาผลาญไขมันได้ดี เพราะว่ามีช่วงอดนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้ว แล้ววันนี้หมอหนึ่งกินตอนเที่ยง แล้วก็กินตอนหกโมงเย็นสองมื้อ แต่กินสารอาหารให้ครบนะ กินโปรตีนให้อิ่มนะ ลดแป้งลงนะ ไม่กินของหวานๆนะ หมอหนึ่งหยุดหกโมงเย็น วันรุ่งขึ้นหมอหนึ่งเข้าเวรตอนเช้าแล้วยังพอมีเวลากินอยู่บ้าง หมอหนึ่งทำไงครับ หยุดตั้งแต่หกโมงเย็นวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปกินอีกทีตอน สิบโมงเช้า ไม่ได้กินเที่ยงแล้วนะ แต่กิน สิบโมงเช้านะ อดกี่ชั่วโมงครับ หกโมงเย็น หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะ นับไปถึง สิบโมงก็ สิบหก ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงเหมือนกัน แต่เวลากินตรงกันไหม ไม่ตรงกัน หมอหนึ่งอาจจะไปกิน เก้าโมงได้ไหม ได้ เพราะอะไรก็กลายเป็นอด สิบห้า ชั่วโมง ถ้าเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างงานยุ่ง ให้ดูช่วงเวลาของการหยุดทานเป็นหลัก ขอให้นานกว่า สิบสอง ชั่วโมงก็พอ ถ้าได้ สิบห้า สิบหก ชั่วโมงก็ดี เห็นไหมเราไม่ได้ไม่ผอมเพราะว่าชีวิตประจำวันของเรามันผิดปกติกับคนอื่น แต่เราแค่ไม่รู้หลักการเฉยๆ นักเรียนหมอหนึ่งเป็นพยาบาลเป็นหมอด้วยกัน แล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสเยอะมาก บางคนเป็นเซลล์เดินทางตลอดงานยุ่งมากๆ บางคนเปิดร้านอาหารของตัวเองไม่มีเวลากินข้าวเองเลย ให้ดูแต่ช่วงเวลาอดก็พอ ดีที่สุดในจุดที่ทำได้จำไว้นะ โอเคไหม อย่าไปสนใจว่าคนอื่นใช้ชีวิตยังไงผอมง่ายผอมยาก เอาแค่เราผอมก็พอนะครับ แล้วก็แบบที่สองคือ ใช้ชีวิตปกติแต่เปลี่ยนเวลา อ่าแต่เปลี่ยนเวลาคำว่าเปลี่ยนเวลาคืออะไรจากกลางวันเป็นกลางคืนบางคนทำงานกลางคืนเพราะว่าต้องตื่นไปขายของกลางคืนแต่นอนกลางวันแบบนี้ไม่ยากนะเพราะอะไรบางคนเคยกินข้าวตอนแปดโมงเช้าเที่ยงแล้วก็ห้าโมงเย็นคุณก็แค่ปรับถ้าคุณเริ่มมื้อแรกคุณนอนตื่นตอนสามทุ่มแล้วคุณไปทำงานตั้งแต่สามทุ่มแล้วคุณไปนอนอีกทีตอนเก้าโมงเช้าคุณก็อาจจะกินมื้อแรกตอนไงสี่ทุ่มได้ไหมได้แล้วออกไปขายของกินอีกทีตอนตีสองได้ไหมได้แล้วกินอีกทีหกโมงเช้าได้ไหมได้เห็นภาพไหมถ้าคุณใช้กิจวัตรประจำวันแบบเนี้ยเหมือนกันทุกวันก็จะไม่ยากเพราะอะไรคุณแค่เปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวันไงเห็นภาพป่ะอยากให้เอาไปประยุกต์ใช้เป็นนะนะครับอันที่ยากที่สุดจะเป็นแบบที่สามคือเข้าเวร เป็นกะ เข้าเวรเป็นกะแล้วมีอะไรด้วยมีเปลี่ยนกะด้วยนะอ่าเคยเห็นไหมบางคนเข้างานโรงงานนะครับเนาะหมอหนึ่งมีนักเรียนแบบนี้เยอะมากเลยนะแบบนี้ก็เหมือนแบบแรกพยายามนับช่วงเวลาของการหยุดทานให้ได้นานกว่าสิบสองชั่วโมงก็พอแล้วไปเน้นฐานพีระมิดคืออะไรครับเรื่องของสารอาหารงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลให้ได้ลดปริมาณแป้งไม่กินแป้งซ้ำซ้อนกินโปรตีนให้อิ่มออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อเอาโปรตีนไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญจะได้ดีแค่นี้เองดีที่สุดในจุดที่ทำได้โอเคไหมเพราะนั้นกินไม่เป็นเวลาใช่ปัญหาไหมไม่ใช่ นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะอย่าให้อุปสรรคในการทำงานมาเป็นอุปสรรคในเรื่องสุขภาพเด็ดขาดอันไหนทำได้ทำอันไหนทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเนาะคราวนี้ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งนะยอดฮิตมากๆคุณหมอคะทำ ไอ เอฟ แล้วเป็นโรคกระเพาะอะค่ะทำยังไงล่ะครับมันถึงจะไม่เป็นโรคกระเพาะเออนะครับใครที่ไม่เข้าใจข้อนี้ทำ ไอ เอฟ เพื่อลดน้ำหนักแล้วจะเป็นโรคกระเพาะหมดเลยนะหมอหนึ่งต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะมีคนถามว่าคุณหมอคะเนี่ยไปดูคลิป ไอ เอฟ ของคุณหมอมาเนี่ยเสร็จปั๊บคนที่เป็นโรคกระเพาะจะมีผลเสียไหมถ้าเราทำ ไอ เอฟ คำตอบคือคุณต้องเข้าใจกระเพาะของตัวเองก่อนนะครับกระเพาะของคนเราอยู่ตรงไหนเออบางคนไม่รู้เลยกระเพาะอยู่ตรงไหนนะครับกระเพาะมันจะเอียงไปซ้ายๆนิดนึงนะนะครับมันไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงกลางเลยนะมันจะเอียงไปซ้ายๆหน่อยนะครับเอามือซ้ายตัวเองขึ้นมาแล้วก็จับไปใต้ชายโครงอันนั้นคือตำแหน่งกระเพาะเอามือขวาขึ้นมาจับใต้ชายโครงอันนั้นคือตำแหน่งของตับโอเคไหมนะครับเนาะคราวนี้กระเพาะของคนเรามันจะเป็นรูปตัว J เห็นไหมเป็นรูปตัว J เนาะ กระเพาะตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยคือหลอดอาหารอ่าเสร็จปั๊บลงมากระเพาะอาหารก็จะไปต่อที่ลำไส้เล็กคำถามคือถ้าคุณอดอาหารจะเกิดอะไรกับกระเพาะกระเพาะหลั่งอะไรออกมาหลั่งน้ำย่อยใช่ไหมกระเพาะหลั่งน้ำย่อยออกมาหลั่งน้ำย่อยออกมาคุณเคยอดอาหารนานสุดนานเท่าไหร่ครับบางคนที่ต้องเข้ารับการรักษาหมอให้อดอาหารยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถ้าสมมุติว่ากระเพาะคุณอ่อนแอมากๆป่านนี้กระเพาะคุณถูกย่อยจนทะลุไปแล้วถูกไหมเออแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระเพาะของคนเราเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ทนต่อการหลั่งกรดจำไว้เลยนะกรดที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูงมากแต่กระเพาะของคนเรามีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเยื่อเมือกเนี่ยเอามาปกคลุมกระเพาะเอาไว้ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเนี่ยไม่ได้กินอาหารแต่ถ้าเมือกของคุณแข็งแรงคุณก็จะไม่เป็นโรคกระเพาะเพราะฉะนั้นถามว่าการทำ ไอ เอฟ หรือว่าการกินไม่ตรงเวลาทำให้เป็นโรคกระเพาะจริงไหมไม่จริงบุคลากรทางการแพทย์ก็มีส่วนผิดเหมือนกันที่เราเคยแนะนำคนไข้ว่าถ้าไม่อยากเป็นโรคกระเพาะให้กินอาหารให้ตรงเวลานะมันมีผลแต่น้อยมากๆมันไม่ใช่สาเหตุถ้าคุณเป็นโรคกระเพาะแล้วการกินอาหารให้ตรงเวลาย่อมดีกว่าการกินไม่ตรงเวลาแต่ถ้ากระเพาะคุณปกติการที่คุณทำ ไอ เอฟ แล้วบางวันกินอาหารไม่ตรงเวลาหรือไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ได้ทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะนะสาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะข้อที่หนึ่งครับนะคือสิ่งที่เรียกว่า แบคทีเรียอ่าเคยได้ยินไหมถ้าลึกลงไปหน่อยก็จะเป็นแบคทีเรียที่ชื่อว่า H. pylori ซึ่งจะชอบอยู่ในกระเพาะบางคนมีแบคทีเรียตัวนี้เยอะกว่าปกติทำให้เป็นแผลในกระเพาะพอเป็นแผลในกระเพาะกินอะไรเข้าไปนิดหน่อยผิดสำแดงนิดหน่อยก็จะเริ่มปวดท้องแล้วคุณก็จะคิดว่าเป็นจากการที่เรากินข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่าไม่ใช่แต่แบคทีเรียในกระเพาะตัวนี้คุณมันเยอะกว่าคนทั่วไปซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารหรือมะเร็งที่อยู่ในทางเดินอาหารเห็นภาพเนาะเพราะนั้นถ้าใครที่เป็นโรคกระเพาะแล้วเป็นบ่อยๆไม่หายนะครับปวดแสบปวดร้อนท้องปวดบิดท้องไปตรวจนะถ้าคุณหมอให้ยามากินแล้วก็ยังไม่หายคุณหมอก็จะตรวจตัวนี้แหละนะครับว่าคุณมีแบคทีเรียตัวนี้เยอะไหมถ้ามีเยอะรักษาด้วยการกินยาปฏิชีวนะสองสัปดาห์ก็จะดีขึ้นหรือถ้าไม่หายอีกคุณหมอก็อาจจะส่องกล้องดูกระเพาะอาหารแต่อย่างที่บอก ไอ เอฟ ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะอาหารเจ้าแบคทีเรียตัวนี้ต่างหากนะครับคราวนี้มันมีปัจจัยอะไรอีกที่ทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะนอกจากการทำ ไอ เอฟ อย่าเพิ่งโทษ ไอ เอฟ นะปัจจัยที่สองคือสิ่งที่เรียกว่า ความเครียดเคยได้ยินคำว่าเครียดลงกระเพาะไหม เออความเครียดจะทำให้สมดุลของสิ่งที่เรียกว่าเยื่อเมือกที่กระเพาะเนี่ยมันลดลงจากที่กระเพาะของคุณเคยมีเมือกเคลือบอยู่กระเพาะคุณหลั่งน้ำย่อยออกมายังไงก็ย่อยกระเพาะไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดเมือกมันจะบางลงบางลงบางลงจนสุดท้ายกระเพาะคุณเริ่มถูกน้ำย่อยย่อยได้แต่มันย่อยเพราะอะไรเพราะเมือกมันบางลงความเครียดในที่นี้เกิดจากอะไรได้บ้างความเครียดจากความคิดจากเรื่องงานจากเรื่องอื่นๆในชีวิตเป็นไปได้มีความเครียดจากอะไรอีกนะครับความเครียดจากการเจ็บป่วยก็เป็นไปได้หลายคนเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราป่วยเสร็จทำไมพอสักพักหนึ่งเริ่มเป็นโรคกระเพาะตามมาเพราะว่าช่วงที่ร่างกายเจ็บป่วยมันก็มีความเครียดเกิดขึ้นนะครับมีอะไรอีกที่ทำร้ายกระเพาะคุณโดยตรงเลยนะครับก็มีนี่บุหรี่นะมีอะไรอีกเหล้าแอลกอฮอล์พวกเนี้ยนะครับมันไปกัดกระเพาะโดยตรงเลยนะก็ทำให้กระเพาะของคุณเป็นแผลแล้วก็เป็นโรคกระเพาะได้เพราะฉะนั้นเห็นภาพไหมว่าหลักๆใช่ ไอ เอฟ ไหมที่ทำให้เป็นโรคกระเพาะไม่ใช่แต่หลายคนจะไม่รู้นะครับว่าอาหารบางชนิดทำให้เป็นโรคกระเพาะได้จริงไหม จริงนะครับอาหารอะไรที่ทำให้เกิดการอักเสบอันนั้นแหละทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ด้วยเพราะฉะนั้นน่าแปลกใจมากๆที่หลายคนบอกว่าเออถ้าสมมุติว่าคุณลดน้ำตาลนะงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลในช่วงลดน้ำหนักนะหลายคนโรคกระเพาะหายเลยเพราะพอคุณลดน้ำตาลลงตัดเครื่องดื่มกับขนมที่มีน้ำตาลออกกระเพาะคุณเนี่ยแผลที่มันเคยเป็นมันหายดีขึ้นคุณเคยเห็นไหมเวลาที่คนเป็นแผลนะแล้วกินน้ำตาลเยอะๆแล้วแผลมันไม่หายคนที่เป็นเบาหวานแล้วแผลที่ขาหายช้ามากๆอ่ะเนี่ยแหละสาเหตุเพราะนั้นถ้าอยากให้กระเพาะของคุณไม่มีแผลหรือแผลหายเร็วคุณต้องงดของที่เป็นน้ำตาลและอาจจะบวกลบกับของที่เป็นอาหารรสจัดที่อาจจะต้องเลี่ยงหน่อยนะเพราะอะไรเพราะว่าเผ็ดมันก็ระคายกระเพาะได้เหมือนกันถ้ามีกระแผลในกระเพาะอยู่แล้วโอเคไหมนะครับเนาะแล้วก็พวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะครับกาแฟน้ำอัดลมนะชาต่างๆพวกนี้ก็กระตุ้นการหลั่งกรดได้ในช่วงที่คุณมีโรคกระเพาะอยู่ก็แค่เลี่ยงมันออกไปก่อนแค่นั้นเองแต่อย่าเพิ่งโทษ ไอ เอฟ นะบางคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยหมอหนึ่งบอกเลยว่านักเรียนหมอหนึ่งหลายคนมากๆที่ก่อนจะสมัครเรียนกับหมอหนึ่งแล้วถามว่าต้องทำ ไอ เอฟ ไหมคะพอถามไปถามมาเขาบอกว่าเคยทำ ไอ เอฟ ค่ะคุณหมอแล้วเป็นโรคกระเพาะเลยกลัวมากผมเลยบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวตรวจตามนี้ก่อนพอเริ่มปรับตามที่ผมสอนปรับสารอาหารปรับโรคกระเพาะเขาหายเลยอ่ะเขาเลยบอกอ๋อโชคดีจังเลยไม่งั้นก็เข้าใจผิดไปนานเลยว่า ไอ เอฟ แล้วเป็นโรคกระเพาะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะว่าวิธีลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซเดียมต่างๆการอ่านฉลากหรือว่าโรคเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเวลาในการทำ ไอ เอฟ เนี่ยทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดขอแค่เข้าใจเลยพีระมิดความผอมแค่นั้นเองนะครับเนาะถ้าคุณเข้าใจพีระมิดความผอมจริงๆลึกๆเลยนะเนี่ยจะเป็นแบบนักเรียนหมอหนึ่งเลยเนี่ยในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี บางคนเพิ่งเข้าไปสองสัปดาห์เองลดไปเท่าไหร่ละลดไป สามจุดห้า โลแบบงงๆใช้เวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ใจฟูเลยใจฟูคือเมียมีกำลังใจมีกำลังใจอยากลดต่อไหมอยากลดต่อเห็นภาพป่ะอีกคนนึงเพิ่งเข้ากลุ่มไปได้เก้าวันนะครับทำตามที่หมอหนึ่งสอนเก้าวันสบายตัวขึ้นเลยค่ะแฟนทักว่าตัวเล็กลงมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยสำคัญที่สุดนะไม่จำเป็นต้องปรับทุกอย่างในหนึ่งวันในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี หมอหนึ่งจะซอยไว้ให้ว่าบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำอะไรเพราะไม่อยากให้ปรับทุกอย่างในวันเดียวมันทำไม่ได้คุณควรจะต้องเรียนรู้ร่างกายไปเรื่อยๆว่าปรับน้ำตาลเสร็จปั๊บร่างกายเกิดอะไรขึ้นอ๋อหิวหิวเสร็จแก้ยังไงคะคุณหมออ๋อบทถัดไปปรับโปรตีนสิกินโปรตีนให้อิ่มแบบไหนเรียกอิ่มครับคุณหมอผมก็จะเริ่มสอนว่าน้ำหนักแบบนี้กินโปรตีนเท่าไหร่อาหารในทั่วไปในชีวิตประจำวันเราดูโปรตีนยังไงโดยที่คุณไม่ต้องนับแคลอรี่เห็นภาพเนาะทุกอย่างเกิดจากการที่คุณไม่รู้เฉยๆเท่านั้นเองนะครับเนี่ยอย่างคนนี้ลดไปได้แค่เก้าวันเองนะอาการปวดเข่าปวดหลังดีขึ้นมากดีใจที่สุดที่ได้เรียนกับหมอหนึ่งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับก็มาเรียนด้วยกันในกลุ่มลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตกลุ่ม วี ไอ พี ได้เนาะอันนี้อีกคนนึงนะเรียนกับหมอหนึ่งมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะนะครับถือว่าคุ้มค่ามากค่ะเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงๆแค่เลือกอาหารเป็นแล้วก็รู้จักกลไกร่างกายเห็นไหม ผ่านไปสามปีหุ่นในฝันหลายๆคนเลยนะครับทุกวันนี้ยังผอมอยู่เลยไม่กลับไปโยโย่เลยขอแค่มีความรู้แค่นั้นเองนะครับพีระมิดความผอมจริงๆมันก็จะมีอีกสอง step คือเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งแล้วก็พอผอมแล้วทำยังไงให้ไม่กลับไปโยโย่อีกนะครับก็จะมีสอนครบเลยในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี นะครับอันนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับลดไปสามสิบวันเป็นไงมีความสุขที่สุดไม่เหนื่อยกินหมูกระทะได้กินชาบูก็ได้คือพูดง่ายๆคือคุณกินอาหารในชีวิตประจำวันได้เลยอ่ะไม่ต้องใช้อาหารเสริมไม่ต้องทำอาหารเองเลยนะครับน้ำหนักลดไปประมาณ ห้าหก กิโลละแล้วก็เป็นไงเอวลดไปเท่าไหร่เอวลดไปสามนิ้วเลยนะครับเนาะก็ดีใจกับนักเรียนท่านนี้อีกท่านหนึ่งด้วยนะครับซึ่งสำหรับใครที่ฟังคลิปหมอหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจในการลดน้ำหนักอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับก็สามารถดูรายละเอียดวิธีการเข้ากลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี ได้นะครับ add ไปที่ ไลน์ at healthy hero นะแล้วก็แจ้งน้ำหนักส่วนสูงโรคประจำตัวนะครับทีมงานของผมจะคอยให้รายละเอียดสอบถามรายละเอียดกันก่อนว่าติดปัญหาอะไรในการลดน้ำหนักมาหรือเปล่าติดปัญหาตรงไหนอยากให้หมอหนึ่งช่วยอะไรนะครับเนาะซึ่งทีมงานก็จะอธิบายวิธีรายละเอียดในการเรียนและวิธีเข้ากลุ่มให้นะครับเนาะก็มาลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยกันนะครับก็ add ไปที่ ไลน์ at healthy hero นะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ